คนเสียใจเธออยู่เป็นร้อย คนถูกใจเธออยู่นับพัน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะรวมฉัน เธอดูดีในแบบของเธอ แค่ได้เจอฉันก็เพ้อสั่น ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่แค่รุมรักเธอ แค่ได้มองก็ได้แล้วตายอีก ไม่ให้เป็นเจ้าของอะไม่ให้ใครเจ็บอะไม่อยากให้มีแฟนอะไม่งั้นฉันคงแย่นะช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดไลดิดอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายมีใครตายเชื่อเธอแค่เธอนะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
อย่า
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกล เป็นความหวังของใครต่อใคร
ให้
ไปนานๆก็เธอดีจะมีภาระเป็นที่รักของทุกๆคน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะหลงรัก ก็เพราะงั้นฉันเลยยิ่งหวง เธอมาทำให้ฉันไว้วันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อะ baby
Yeah yeah
อาจริงก็ได้มองก็แต่เหล่าไม่ให้มีเจ้าของอะไม่ให้ใครเจ็บไม่อยากให้มีแฟนนะไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดไลดิ
ตายอีก